โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็ไร้สาระอีกเช่นเคยนะครับผมนะ โอ้ โอ้ ไร้สาระอีกแล้ว <laughs> วันนี้ก็วันว่างๆอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็ ขี่รถเล่นอีกแล้วนะผมนะ ปูดปาดกันหน่อยนะผมนะวันนี้ก็ นั่นแหละนะครับเพื่อนๆ เปิดยาวเลยนะเปิดยาวเลยนะ โอ้ สุดเจ๋ง แรงกันเก็บเบรกไม่อยู่ แรงกัน โอ้เมื่อกี้สุดๆเลยนะเพื่อน เราจะลงอุโมงค์แล้วนะ ข้างใต้นี่เสียงโคตรแรงเลย เสียงโคตรดีอะครับเพื่อนๆข้างใต้นี่นะครับผม <laughs> โอ้โหสุดยอด ได้ยินไหมเพื่อนๆ ไม่กล้าเร่งแรง <laughs> เออนะผมก็เป็นบ้านะ มุมจุดนี้ไป เดี๋ยวผมจะสับลอย <laughs> ไม่เอาไม่เอา <laughs> ก็นั่นแหละครับวันว่างๆไม่มีอะไรทำนะผมนะเพื่อนๆเราก็มาขี่รถเล่นกันนะครับผม <coughs> สำหรับใครที่เพิ่งเห็นคลิปผมเป็นครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะผมสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็กดติดตามคลิปเอ้ยกดติดตามช่องให้ผมนะครับก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็ไร้สาระนะไม่ขี่รถเล่น คือแบบว่าไม่มีอะไรทำนะครับผม ว่างเกิน โอเคแล้วไปแล้ว เปิดสิครับจังหวะนี้รออะไรล่ะเปิดเลย โอ้โห โอ้ผู้สาวขี่ลอยสิบแตง โอเคนะผมสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะผมนะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผมเพื่อนๆพี่น้องๆนะครับ เออคันนี้พี่เขาจะไปไหนนะ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะผม